อยู่ในนี่ห้าไม่พบเลย
หายได้หนองจิว
<gasps> ตกใจหมดเลยปะสิพื้นละมายบอยู่ในห้องน้ำนี่แหละ เนี่ยฉันหาบัตรประชาชนอยู่ศูนย์ได้ทุกวันศูนย์ได้ทุกเดือนศูนย์ได้ทุกปีศูนย์เป็นประจำ
แล้วพลื้อมาห้าในห้องน้ำนี่ฉันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
แฮ่ขอโทษ
นี่วางนี่เขาพกบัตรประชาชนออนไลน์บนแอปพลิเคชันกันแล้ว
จริงไหมนี่
จริงและชีวิตดีดีด้วย ThaiD
อะไรนะ
ไทยดีไทยดีไทยดี THAID
แล้วมันคืออะไรนี่
ก็คือแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกไม่ต้องพกบัตรไม่ต้องถ่ายสำเนาแค่ลงทะเบียนผ่านแอปพกมือถือเครื่องเดียวก็เหมือนพกบัตรประชาชนตัวจริงได้เลย
แล้วมันทำอะไรได้เลยมั่งล่ะปะซี่
ใช้แทนทะเบียนบ้านจริงก็ได้นะถึงใช้ยืนยันตัวตนข้อจองคิวล่วงหน้าทำบัตรไม่จดทะเบียนสมรสรับรองบุตรขัดสำเนาการข้อเลขที่บ้านไม่ข้อใหญ่ทะเบียนบ้านก็สามารถทำได้กันเสียภาษีก็ได้กันหลักกะลุยแมส
ดีเลย ฉันจะได้ไม่ต้องไปนั่งรอให้รากงอก
ป้าสีแอร์ไลน์สวัสดีค่ะถึงถ้าคุณลูกค้าที่ขึ้นเครื่องบินแต่ลืมบัตรประชาชนก็พกมือถือเครื่องเดียวเปิดแอปพลิเคชัน ThaiD ก็สามารถใช้แทนบัตรประชาชนตัวจริงได้เลยถึง1 มิถุนายนสำนักงานขนส่งจังหวัดเขาก็จะใช้แอปพลิเคชันนี้ในการติดต่อเรื่องทะเบียนรถและก็เรื่องอื่นๆกัน
และน่าสนใจนะปะซี่แล้วฉันนี่ต้องทำบันพรือมั่ง
ไม่อยากโหลดเลยแอป ThaiD ลงทะเบียนยืนยันตัวตนโดยบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนเองหรือให้เจ้าหน้าที่ช่วยลงให้ก็ได้ถ่ายรูปยืนยันทั้งหน้าบัตรหลังบัตรและก็หน้าตัวเองตั้งรหัสผ่านย้ายเพื่อนแลนะเก็บไว้เป็นความลับพอลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วหน้าจอมือถือก็แสดงรูปบัตรประชาชนของเราที่นี่แหละบายแล้ว
สะดวกรวดเร็ว แล้วมันจะปลอดภัยไหมนี่ปะซี่ฉันกลัวพิมิต
ไข่ล้าวพิมิต
มิจฉาชีพและปะซี่เฉยจริงตน
ปลอดภัยและทั้งตัวระบบเองและก็ที่สำคัญช่วยลดความเสี่ยงเวลาที่พวกมิจฉาชีพมันชอบเอาเอกสารไปใช้ปลอมแปลงตามระบบเดิมกัน แต่ว่าไปหาบัตรให้พบก่อนตาได้เอาไปลงทะเบียนในแอป
ได้จ้า
ติดต่อราชการไม่ต้องพกบัตรประชาชนไม่ต้องถ่ายสำเนา
พกมือถือเครื่องเดียวชีวิตดีดีด้วยแอป ThaiD แอปไทยดีแอปดีสำหรับคนไทย
แอปไทยดีแอปดีสำหรับคนไทย